ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ไทบ้าน 1992 Channel นะครับ จะพามาเฮ็ดต้มเส้นนะครับ แต่ว่าเครื่องปรุงผมใส่แล้ว ผมลืมนะครับ เครื่องปรุงก็มีนี่นะครับผม ใส่คนอร์นะครับผม ใส่คนอร์ ใส่รสดีนะครับผม มีน้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวดเป็นก้อนนี่นะครับ น้ำตาลกรวดใส่ลงไป แล้วก็มีดอกหอมไม้หอมนะครับผม ดอกหอมไม้หอม แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับผม เอาง่ายๆว่าไอ้ดอกหอมไม้หอมนี่เป็นเครื่องต้มพะโล้นะครับเนาะ ครับ ใส่ลงไปครับผม แล้วก็เกลือเครื่องห่อครับผม ใส่ลงไปแล้วนะครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม เดี๋ยวครับ รอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก็จะเอาตีนไก่มาใส่นะครับ ตีนไก่เลือดไก่มาใส่ แล้วก็เส้น เส้นนี้ก็เป็นเส้น ต้องเป็นเส้นตราต้นสนนะครับผม เส้นต้นสนมันสิเหนียวนุ่มดีนะครับผม เป็นเหนียวนุ่มดีนะครับเนาะ นี่ต้มนะครับ รอน้ำเดือดครับผม เพราะว่าเครื่องผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผม รอน้ำเดือดก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจึงจะเอาไก่มาใส่นะครับเนาะ นี่ครับ ไก่เตรียมไว้แล้วครับผม มีเลือดไก่นะครับ มีเลือดไก่แล้วก็ตีนนะครับ ใส่หมดนี่นะครับผม ใส่เลือดพร้อมนะครับเนาะ แซ่บๆนำกันครับผม เดี๋ยวรอหม้อเดือดกันครับ ครับผม มาเบิ่งกันครับ โอ้ หม้อเดือดแล้วครับเนาะ เดี๋ยวเอาไก่ลงนะครับเนาะ ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตีนไก่ลงไปแล้วพี่น้อง ไก่ลงแล้ว ปิดฝาไว้พร้อม ฝาไว้แป๊บนึงนะครับผม ให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยเอาเลือดลงทีหลังนะครับผม เลือดมันสิได้บ่เละนะครับ ครับ มาเบิ่งกันครับ โอ้โห ครับ หอมทะลุจอบ่พี่น้อง หอมทะลุจอ แซ่บๆ หลาย ใส่เลือดไก่กันพี่น้อง ใส่เลือดไก่ลงไป นี่ต้มเส้นครับผม ต้มเส้น เขาเอิ้นต้มเส้น เฮาสิใส่ตีนไก่ก็ได้นะครับ ใส่น่องไก่น้อยๆก็ได้ ใส่น่อง ใส่ปีก ใส่หยังก็ได้นะครับเนาะ ต้มตีนไก่ใหญ่ๆพี่น้อง ต้มเส้นพี่น้องต้มเส้นหอมทะลุจอบ่ครับ หอมครับผมหอมสุดยอดนะครับต้มไว้อีกครับผมมันเปื่อยจักหน่อยครับผม ครับผมถึงขั้นตอนเอาเส้นใส่แล้วครับบัดนี้เส้นใส่เด้อครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเอาเส้นกับใบตองโอครับผมใบตองโอใส่ หลายได้บ่เป็นหยังครับผมใบตองโอนี่มันเป็น ยาทางสมุนไพรนะครับเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามัน เกี่ยวกับอันใดนะครับผมบ่รู้นะครับผมใบตองโอเดี๋ยวใส่ทีหลังครับผมเดี๋ยวรอเส้นให้มันสุกก่อนครับ ต้มวุ้นเส้นนะครับผม เส้นตาต้นสนเด้อพี่น้องมันค่อยเหนียวดี รอเส้นสุกแป๊บนึงครับผม ให้พอประมาณโอเคนะครับผมเดี๋ยวใส่ใบตองโอเข้าไปก็คือเป็น ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจบนะครับพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยครับนี่ ตองโอครับผมกินใบตองโอนี่ดีเด้อพี่น้องใบตองโอนี่เกี่ยวสุขภาพเลยครับผม หอมพี่น้องหอมทะลุจอบ่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ ชิมมันกันพี่น้องสุดยอดบ่ โอ้โห แซ่บครับพี่น้อง ครับผม เรียบร้อยนะครับนี่การต้มนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินให้เบิ่งนะครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับมื้อนี้มากินไทบ้าน 1992 Channel ที่พามากินต้มเส้นนะครับผมต้มเส้นตีนไก่ตีนใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดเรียบร้อยเครื่องปรุงก็ใส่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อพี่น้อง น้ำตาลพริกป่นน้ำส้มนี่แหละครับผมใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะครับเนาะ นี่ครับ ต้มเส้นนะครับผม มันก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับแต่ว่า ไอ้ห่วยๆพี่น้องยังฮ้อนๆอยู่เลยนะครับผม ส่งก่อนนะครับใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับเนาะ หรือสิเฮาบ่ใส่ก็ได้เพราะว่าเฮาชิมเฮาต้มนัวแล้วนะครับเนาะต้มนัวแล้วเฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับผมกินได้เลยนะครับเนาะ ผู้ใดอยากจวดจาดฟาดบึ้มก็ใส่พริกป่นนะครับ ใส่พริกป่นใส่ไอ้ นี่นะใส่ไอ้หยังล่ะถั่วป่นใส่น้ำปลาใส่น้ำส้มนะครับ ตีนไก่ใหญ่เปื่อยๆพี่น้อง เปื่อยดีขนาดพี่น้อง เปื่อยๆครับ กินไก่เปื่อยๆเลยพี่น้อง สดน้ำ ลองให้กินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ ครับ เย็นตาต้นสนนะครับผมสีนุ่มๆ ขาไก่ เนื้อไก่ครับ ดูดหนูก็จับแห้งนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับคลิปนี้มันก็สิยาวโพดนะครับเนาะผมก็สิ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับผมถูกใจก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปของไทบ้าน1992 Channel นะครับผม ผมก็สิกินต่อแล้วครับผม ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย